ตาสุนทรนั้นเป็นคนจังหวัดพิษณุโลก เมื่อสมัยหนุ่มๆประมาณสี่สิบปีที่แล้ว มักจะเดินทางไปมาหาพี่สาวซึ่งอยู่หมู่บ้านของพี่เขย ซึ่งหมู่บ้านตาแกนั้นอยู่ในอุทยานแห่งชาติภูคาจังหวัดน่าน เพื่อไปหาพี่สาวพี่เขยทำไร่ทำนาอยู่ที่นั่นเกือบครึ่งปี มักจะเป็นอยู่แบบนั้นเป็นประจำตั้งแต่วัยรุ่น เพราะที่บ้านที่พิษณุโลกนั้นมีพี่ๆช่วยงานพ่อแม่อยู่แล้วถึงสามคน ที่มีครอบครัวอยู่บ้านเดียวกัน ส่วนทิดทรในเวลานั้นมีความคุ้นเคยกับคนในหมู่บ้านของพี่เขยเป็นอย่างดี และมีเพื่อนฝูงเป็นพี่ๆน้องๆของพี่เขยที่สนิทกันทุกคน วันไหนว่างๆก็มักจะชวนกันเข้าไปหายิงสัตว์ป่ามาทำกินเป็นประจำ ในปีนั้นหลังจากที่คัดเลือกทหารและจับได้ใบดำเสร็จเรียบร้อยก็เดินทางไปหาพี่สาวเหมือนอย่างเช่นทุกๆปี ไปถึงทางพี่สาวกับพี่เขยกำลังเก็บเกี่ยวข้าวโพดกันอยู่พอดี หลังจากที่ช่วยกันหาบข้าวโพดอยู่ห้าวันจนเสร็จ พี่ๆน้องๆของพี่เขยก็ชวนกันเข้าไปดักยิงสัตว์ในป่า ซึ่งที่หมู่บ้านแห่งนั้นชาวบ้านในสมัยนั้นก็ล่าสัตว์กันเป็นปกติ ทิดทรก็ตามไปกับเขาด้วยเหมือนกัน หลังจากที่เคยเข้าป่าไปแล้วหลายครั้งแต่ในการเข้าป่าไปในครั้งนี้ ทุกคนต้องการที่จะเข้าไปค้างในป่าด้วย เพราะอยากจะเข้าไปให้ลึกมากกว่าทุกๆครั้ง อาจจะได้พบเจอกับสัตว์ใหญ่ๆบ้าง เพราะถูกชาวบ้านเข้าไปล่าจนสัตว์นั้นหนีล่นหายเข้าไปอยู่ในป่าลึกกันหมด คนที่เป็นผู้ใหญ่ที่สุดในกลุ่มเป็นพี่คนโตของพี่เขย ทุกคนจะเรียกแกว่าทิดใหญ่ตามชื่อของแก ตอนนั้นแกอายุสักประมาณสี่สิบปีได้ จนลูกๆของแกอายุก็ไล่เลี่ยกันกับทิดทร ซึ่งคนโตก็อยู่ในกลุ่มที่ไปด้วยกันหกคนนั้นด้วย อีกสามคนก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน พูดถึงเรื่องราวการเข้าป่าล่าสัตว์นั้น เป็นเรื่องสนุกสนานของพวกหนุ่มๆ แต่กับทิดใหญ่แกจะเฉยๆ เพราะล่าสัตว์มานานมากแล้ว คิดแค่ว่าเพียงเพื่อจะนำสัตว์ที่ล่าได้มาเป็นเสบียงอาหารเท่านั้นสมัยก่อนไม่มีตลาดป่าก็เปรียบเสมือนตลาดของชาวบ้านชาวเขา ที่มีทั้งผักและเนื้อสัตว์ที่ให้เข้าไปเก็บหาเอามากินใช้กันได้ฟรีๆ ไม่โลภไม่มากเพียงแค่เก็บไว้พอกิน หมดก็ไปหาเอาใหม่หาเอาสดๆจากป่า ทำให้ทิดทรชอบชีวิตของคนในหมู่บ้านนี้มาก ที่พิษณุโลกนั้นมีแต่ผืนนาโล่งโจ้งสุดลูกหูลูกตาไม่มีป่าให้เห็น เพราะว่าเป็นแถบที่ราบจะหากินได้ก็มีแค่ห้วยหนองคลองบึงเล็กๆที่ปลายนา ที่มีปลาอยู่บ้างในช่วงทำนา ช่วงเลยการทำนาไปแล้วจะแห้งขอดไม่มีอะไรให้หากิน ทั้งหกคนช่วยกันหิ้วสะพายเครื่องไม้เครื่องมือดักสัตว์และของจำเป็นในการสร้างที่พักอาจจะถึงสองคืนหรือสามคืนมีเพียงแค่ปืนกระบอกเดียวของทิศใหญ่เท่านั้นส่วนคนอื่นๆจะใช้เพียงแค่หน้าไม้เป็นอาวุธหลักๆในการล่าสัตว์เพราะส่วนมากจะล่าแต่สัตว์เล็กๆเท่านั้นทิดทอนก็ได้หน้าไม้ของพี่เขยติดตัวไปด้วยแต่ก็ไม่เคยยิงสัตว์ถูกแม้แต่ครั้งเดียวแต่ก็เคยเข้าป่ามาแล้วเดินเท้าจากหมู่บ้านไปไกลกว่าสิบกิโลเมตรเห็นจะได้ ก็จะเห็นว่าเป็นสันเขาป่ารกหนาทึบมีร่องรอยว่าเคยมีใครเข้าไปน่าจะนานมาแล้วช่วงเวลานั้นประมาณบ่ายสามกว่าๆที่ใช้เวลาเดินเท้าลำบากมากไม่ใช่น้อย ยังไม่ทันที่จะหาจุดที่พักได้เหมาะสายตาของทิศใหญ่ก็เหลือบไปเห็นแคร่ไม้ที่อยู่บนต้นไม้ดูดีๆน่าจะเป็นนั่งห้างของพรานที่ทำทิ้งไว้นานแล้วแสดงว่าเคยมีพรานเข้ามาดักยิงสัตว์อยู่บริเวณนี้แต่คงจะนานมากแล้วเพราะสภาพไม้นั้นเริ่มผุจนไม้บางอันนั้นห้อยลงมาทิศใหญ่เลยคิดว่าต้องหาที่พักเหมือนกับนั่งห้างนั่นเพราะเท่าที่ดูจากวิถีของการล่าสัตว์ของพรานที่เคยเข้ามาคงจะมีสัตว์ใหญ่หากินอยู่แถบนี้แน่นอนซึ่งอาจจะมีอันตรายเกิดขึ้นได้หากว่าสัตว์เข้ามาถึงตัวหากว่าทำที่พักอยู่ด้านล่างแม้จะไม่มีประสบการณ์การล่าสัตว์ใหญ่มามากมายนักแต่ก็ยังพอรู้บ้างถึงอันตรายจากสัตว์พวกนั้นไม่ว่าจะเป็นสัตว์ชนิดไหนหากมีภัยเข้ามาใกล้ตัวมันจะพุ่งเข้ามาทำร้ายทันทีจากที่ทิศใหญ่บอกก็พากันหาตัดลำไม้เล็กๆขึ้นไปทำนั่งห้างอยู่บนต้นไม้ถัดออกจากต้นไม้ที่มีห้างเก่านั้นไปนิดหน่อย ที่อยู่ใกล้ๆกันสองต้น กว่าจะแล้วเสร็จก็เกือบจะค่ำเพราะไม่ชำนาญในการมัดห้างมากนักแต่ก็ทำได้อย่างหนาแน่นทั้งสองห้างและใหญ่ขนาดที่ว่าผลัดเปลี่ยนกันนอนได้ถึงสองคนพักกินข้าวกินปลาก็ค่ำพอดีทิศใหญ่นั้นกับลูกชายของแกกับญาติอีกสองคนแกสั่งให้ทิศทอนกับญาติอีกสองคนนั้นไม่ต้องยิงสัตว์ป่าหากว่ามันโผล่ออกมา เพราะเกรงว่าหน้าไม้อาจจะพลาดและยิงสัตว์ไม่ตายได้แกจะเป็นคนเอาปืนยิงเองตกค่ำแทนที่จะมีเสียงจิ้งหรีดเลไลแมลงกรีดร้องกลับเงียบสนิทไม่มีแม้แต่เสียงใดๆเกิดขึ้นผิดกับป่าปกติทั่วๆไป เหมือนกับว่าแค่คืนแรกก็จะเจอดีเข้าแล้วเพราะหลังจากที่เงียบตั้งแต่เริ่มมืดจนเกือบสองทุ่มก็มีเสียงแปลกๆดังแว่วเข้ามาคล้ายกับว่ามีเสียงของคนร้องขอความช่วยเหลือเสียงนั่นเหมือนกับว่าอยู่ใกล้แต่ว่าแผ่วเบามากหาที่มาของเสียงไม่พบทำให้ทุกคนนั้นรู้สึกขนลุกแบบบอกไม่ถูกเพราะเมื่อเงี่ยงหูฟังดูดีๆฟังยังไงก็เหมือนกับเสียงคนไม่น่าจะเป็นเสียงของอย่างอื่นไปได้ สัตว์ป่าก็ไม่เห็นว่าจะมีแม้แต่ตัวเดียวอย่างที่คิดไว้ แต่ทุกคนได้ยินเหมือนกันหมดก็คือเสียงของฝีเท้าที่เหยียบย่ำเข้ามาเหมือนเดินวนไปวนมารอบๆพร้อมกับเสียงแว่วๆนั้นด้วยพอเอาไฟฉายส่องหาไปทั่วก็ไม่พบว่ามีอะไร ทุกคนมองหน้ากันเริ่มรู้สึกไม่ค่อยดีไม่ใช่สัตว์แต่กลับคิดไปถึงว่าอาจจะเป็นผีป่าผีดงเอาโน่นความกลัวเริ่มผุดขึ้นมาในสมองเสียงฝีเท้าก็ยังดังแกลกๆไม่หยุดแต่หาตัวไม่เจอทิดใหญ่แกไม่ได้รู้สึกอะไรเหมือนกับพวกน้องๆแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรแม้แต่อย่างเดียวปล่อยให้นั่งมองตากันเลิกลักเลิกลักอยู่แบบนั้นนั่นเองจนเวลาผ่านไปเกือบชั่วโมงเสียงที่ได้ยินนั่นก็ดังชัดเจนขึ้น ทั้งเสียงฝีเท้าและเสียงร้องขอความช่วยเหลือสุดท้ายแล้วก็มีบางอย่างโผล่ออกมาจากความมืดเป็นร่างของเสือลายพลาดก่อนแต่ที่ขัดแย้งนั่นมันก็คือเสียงเสียงที่เสือร้องออกมานั่นมันเป็นเสียงของคนเสียงของผู้ชายร้องขอความช่วยเหลือเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ ไม่ได้กลัวเสือแต่ว่ากลัวเป็นผีเสียมากกว่าหรือไม่ก็เป็นเสือผีหรืออาจจะเป็นเสือสมิงอย่างที่เคยได้ยินมารู้เพียงแค่ทิดใหญ่คนเดียวเท่านั้นแต่น้องๆไม่ได้เคยรู้มาก่อนแสงไฟฉายที่ส่องลงไปกระทบกับดวงตาที่แดงฉานและปากที่ขยับร้องส่งเสียงให้ช่วยตลอดเวลา จู่ๆเสียงปืนก็ดังขึ้นจนพากันสะดุ้ง ปัง กระสุนพุ่งเจาะเข้าที่ใบหน้าของเสือตัวนั้นล้มทั้งยืนร่างเสือที่เห็นกลับกลายมาเป็นร่างของชายวัยชราประมาณสักหกสิบกว่าๆลักษณะคล้ายกับว่าน่าจะเป็นพรานล่าสัตว์เพราะเห็นว่ามีย่ามสะพายอยู่ด้วยทิดทอนกับอีกห้าคนนั้นพากันร้องเสียงหลงเพราะไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน ทิดใหญ่แกเตรียมจะยิงไปที่ร่างของชายแก่นั่นอีกทีที่กำลังคลานเข้ามาใกล้นั่งห้างเลือดอาบเต็มใบหน้า ปัง กระสุนปืนพุ่งเข้าไปที่ใบหน้าของชายแก่นั่นอย่างแม่นยำแต่ครั้งนี้มันพุ่งทะลุออกด้านหลังสมองกับเลือดสดๆกระจายออกนอนดิ้นพล่านแน่นิ่งไปในที่สุดแต่ก็แปลกใจหนักเข้าไปอีกก็คือร่างนั้นกลับค่อยๆยุบคล้ายกับซากแห้งๆของคนตายส่งกลิ่นเหม็นโชยจนน่าสะอิดสะเอียนแล้วก็จางหายไปเหลือแต่กองกระดูกเลี่ยราดอยู่ซึ่งเมื่อช่วงเย็นๆไม่มีใครสังเกตเห็นแม้แต่คนเดียวคืนนั้นไม่มีสัตว์แม้แต่ตัวเดียวอย่างที่คิดพอฟ้าสางก็เลยพากันรีบลงจากนั่งห้างแล้วก็รีบเดินเท้าออกไปจากป่านั่นทันทีมาหายิงสัตว์เล็กๆอยู่ตามชายป่าใกล้หมู่บ้านเหมือนเดิมไม่เข้าไปในป่าลึกนั่นอีกสิ่งที่เห็นเมื่อคืนคงจะเป็นพรานที่เข้าไปล่าสัตว์อาจจะลงมาจากนั่งห้างและถูกเสือนั้นฆ่าตายแต่ว่าทำไมถึงลงมาให้เสือกินก็คงไม่ต่างกับที่เคยได้ยินมาเสือนั่นก็คงจะเป็นเสือสมิงนั่นเองหลังๆมาเวลาที่ทอนไปบ้านของพี่เขยเวลาเข้าไปล่าสัตว์ในป่าก็ไม่เคยพากันเข้าไปในป่าลึกอีกเลย